ก็ขอสวัสดีครับพี่น้องชาวตรังที่เคารพรักทุกคนนะครับ ปีนี้ผมได้มีโอกาสมาปีใหม่ เหมือนที่เคยทำมา 40 กว่าปีแล้วนะครับ มีอยู่ปีเดียวแต่ผมมาไม่ได้คือ 2537 เพราะปีนั้นเป็นนายกครั้งแรก แต่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านพระราชทานเลี้ยง ก็เลยมาไม่ได้นอกนั้นผมก็มาทุกปีสำหรับปีนี้พิเศษก็คือท่านนายกเทศมนตรี เทศบาลนครตรังท่านดร.สัญญาก็เชิญผมมารวม ในตอนที่ ส่งปีเก่ารับปีใหม่โดยผมได้มา อวยพรพี่น้องโดยเพลงพรปีใหม่ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9ท่าน เป็นผู้นิพนธ์และเล่มภาษาบ้านเราในหลวงแต่งเพลงนี้ รองเจ้าจักรพันธ์เป็นสิริ ท่านแต่งเนื้อ รอและก็ความหมายดีมากผมกับเป่าแซกโซโฟนและก็นักร้องกิมชยาภา กับคณะ ท่านนายกเขาร้องเพลง พรปีใหม่ได้คืนกับเช้าวันนี้ก็ทำพิธีตักบาตร ได้มีโอกาสได้เรียนในพี่น้องทราบผมก็สรุปสั้นๆเพื่อได้รู้ว่า ปี 2557 ที่จะถึงเนี่ยครับ จะเป็นการพิจารณางบประมาณปี 2567 ซึ่งช้ามาเพราะธรรมดานี่งบประมาณเขาจะออกวันที่ 1 ตุลาคม ของปีก่อนแต่ปีนี้นี่ช้าเนื่องจากมีการเลือกตั้งผมก็เลยเล่าให้ชาวบ้านฟังว่างบประมาณที่บรรจุไว้ หนึ่งก็คือ โครงการจัตุรัสเมืองตรังเตหน้าเทศบาลเนี่ยครับ ปีนี้อย่างก็ปีเตซ้ำเนี่ยงบประมาณได้มา12 ล้านปีนี้ต้องจบเลยครับ ถ้าจบแล้วบริเวณนั้นจะเป็นจัตุรัสแห่งแรกของประเทศไทย อาจจะเป็นตัวอย่างสำหรับจังหวัดอื่นครับ และจะเป็นเตซึ่งเราจัดงานปีใหม่จัดงานตรุษจีนจะต่างไรก็ได้ คนจะสามารถมารวมงานได้เป็น 5-6 หมื่นหรือเป็นแสนคนก็ได้เพราะมันเป็นจัตุรัสแล้วเตปืนเตกวาง ปีนี้ก็คิดว่าได้ขอร้องผู้รับเหมาเลยครับว่าขอให้อย่าประมาททำให้เสร็จเนี่ย ปีหน้าก็คงเสร็จก็ได้เริ่มใช้ โครงการจัตุรัสเมืองตรังถึงพี่น้องจะคงจะ เชื่อว่าพี่น้องคงจะได้เป็นเต ถึงเชิดหน้าชูตาบ้านเราครับ สองก็ได้มีโอกาสเล่าพี่น้องฟังว่ามันมีโครงการ พัฒนา ภูมิทัศน์ของคลองน้ำเจ็ดครับ ซึ่งได้เงินมาทั้งหมด150 ล้าน เวลานี้กำลังทำปีนี้ปีที่สอง ปีหน้าปีที่สาม 3 ปีจบ โครงการไม่ผมข้อก็คือพัฒนา ภูมิทัศน์ของเตนาตะหลวงที่บริเวณซึ่งเป็นบริเวณของ จุฬาภรณ์แก่ๆแถวนั้นแหละครับ ข้อไป200 ล้าน แต่เขาตั้งไว้ให้120 ล้านปีนี้จะเป็นปีแรกที่เริ่มต้น เราจะมีการทำ ด้นวงแหวนในจังหวัดตรังนี้ให้ครบ ด้นวงแหวนในจังหวัดตรังนี้ถือเป็นด้นวงแหวนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่ง ในจำนวน1 ใน 5 แห่งของประเทศไทยนะครับ แต่ของเรานี่จะครบโดย ก็มีงบประมาณตั้งไว้ปีนี้700 ล้านครับ จะใช้เวลา3 ปีวันวงแหวนในจังหวัดตรังของเราจะสมบูรณ์ขึ้นครับอันนี้ก็อยากถือโอกาสบอกพี่น้องส่วนสนามบินตรังพี่น้องให้แล้วอาคารนั้นเสร็จแล้วและกับเกือบเสร็จแล้วยังไม่รอยตั้งรอยแต่ว่าเกือบเสร็จแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือขยายทางวิ่งของเครื่องบินจาก 2,100 เมตรเป็น 2,990 เมตร เพื่อให้เครื่องบินลำใหญ่ลงได้เช่นนักท่องเที่ยวจากเมืองจีน แทนที่ไปลงภูเก็ตไปลงกระบี่ไปลงอะไรมาลงบ้านเราเลย อันนี้คือสิ่งที่อยากบอกพี่น้องว่าบัดนี้ก้าวหน้าไปแล้วปีนี้ก็ให้งบมา618 ล้านครับ ผมคิดว่าจะทำให้สนามบินของเราก้าวหน้าแล้วก็เมื่อการปักผู้โดยสารนี้เขาจะว่าปีนี้กับปีใหม่เนี่ยก็คงจะเริ่มใช้แล้วแต่ว่าทางวิ่งเนี่ยครับยังเป็นทางเขาอยู่ยังความยาวยังเท่าเดิมไม่ได้ต้องใช้เวลาเราต้องเว้นคืนเตก็ถือโอกาสให้พี่น้องรับทราบผมไม่มีโอกาสเหล่าพอประมาณในอำเภอเนินนะครับมีอยู่ทุกอำเภอครับสำหรับจะติดตามให้พี่น้องต่อไปแต่สิ่งหนึ่งแต่อยากให้พี่น้องรู้ก็คือ รายได้ของพี่น้องชาวจังหวัดตรังเราเมื่อ12 ปีก่อนยางราคาดี ต่อครัวเรือนรายได้1 เดือนต่อ1ครัวเรือนประมาณ 36,000 บาท ปัจจุบันผ่านมา12 ปีพี่น้องครับ น่าเห็นใจมาก ค่าครองชีพสูงขึ้น เงินเฟ้อสูงขึ้นของแพงขึ้นแต่ว่ารายได้พี่น้องในจังหวัดตรังจังหวัดระนอง จังหวัดอีกบางจังหวัดตกมากจังหวัดเรานี่ตกจาก 36,000 บาทเศษๆเหลือเวลานี้ต่อด้วยน้อง เหลือต่อเดือนต่อครัวเรือน 24,000 บาทเศษๆตกไปหมื่นกว่าบาท เดือดร้อนกันมากผมได้ทำหนังสือร้องเรียนไปที่รัฐบาลสมัยพลเอกประยุทธ์2 วันพี่น้องเขาให้สภาพัฒน์ไปศึกษาก็ยังไม่มีคำตอบ บัดนี้เนื่องจากเกษตรกรของเรา โยกับยางพาราและเปลี่ยนยากก็เลยทำหนังสือที่รัฐมนตรีเกษตร ขอรัฐมนตรีเกษตรแยกจังหวัดตรังออกมารวมกับจังหวัดอื่นที่มีปัญหารายได้ตก แล้วใช้นโยบายพิเศษเพื่อให้เจ้าสวนยางเรารายได้เพิ่มขึ้นโดยวิธีใดวิธีหนึ่งเช่นปรับการปลูกพืชบางอย่างอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบางจังหวัด เวลานี้ชุมพรรายได้สูงกว่าบ้านเราแล้วครับเดิมก็ต่ำกว่าเรามาตลอดครับเราก็เปลี่ยนจากกาแฟมาเป็นปลูกเรียนพี่น้องเตนาถามมาบอกผมว่ามีเรียนอยู่3 ปีต้นรายได้เรียน มากกว่าตัดยางทั้งปี อันแสดงให้เห็นว่าราคาผลไม้บางอย่างมันสูงเราจำเป็นต้องปรับพี่น้องผมรู้ว่าปรับยากแต่เราจำเป็นต้องพยายามทำข้าบอกเรียนท่านผู้ว่าทรงรถมาไหมเนี่ยครับนะท่านอาจจะไม่รู้จักบ้านเราต่อไรก็เลยบอกให้ท่านได้ทราบเลยว่าสถานการณ์รายได้เจ้าจังหวัดตรังนี้มีปัญหาปัญหาพอในปีใหม่ 2567 ผมภาคภูมิใจที่ได้เป็นผู้แทนของพี่น้องมาทั้งหมด อย่างเข้าปีที่ 55 เลยพี่น้องเอ้ยเป็นคนเดียวในประเทศไทยที่อยู่มาได้ 17 สมัย สิ่งที่ได้อยู่มาด้วยความภูมิใจก็คือ พี่น้องชาวจังหวัดตรัง และพี่น้องชาวภาคใต้พี่น้องทั่วประเทศได้หนุนผมให้เป็นผู้แทนราษฎรสิ่งที่ภูมิใจคือไม่เตอเสียงไม่โกงเลือกตั้งนี่คือสิ่งสำคัญว่าผมมาเป็นไรก็ตามก็ไม่โกงไม่ฉ้อพี่น้องบาทเดียวก็ไม่ฉ้อเปื่อนก็โดยความซื่อสัตย์สุจริตถึงอยู่มาได้แต่บัดนี้ การเมืองมันเปลี่ยนเริ่มมีการจ่ายเงินมากขึ้นเป็นเตโรกันพี่น้องก็คงรู้ผมก็เลยฝากข้อสังเกตข้อพี่น้องเราชาวจังหวัดตรังและพี่น้องชาวภาคใต้เนี่ยครับนะเราเคยได้เชื่อว่าเป็นปากติกคนไม่เสือเสียงไม่ค่ายเสียงคอยยกทบทวนรักษา ความดีงามของเราเอาไว้พี่น้องเอ้ยชาวตรังใจกว้างสร้างแต่ความดีผมไม่อยากเห็น คนบ้านเราหรือ นักการเมือง หรือรัฐมนตรีหรือนายกหรือใครก็ตามเข้ามาบริหารบ้านเมืองแล้วก็ฉ้อโกงเอาเปรียบเปือนไม่ยอมกันเช่นนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราต้องได้นักการเมืองแต่สุจริตถ้าเขามาจากเลือกตั้งสุจริตเขาจะเป็นรัฐบาลสุจริตแต่ถ้าเขามาจากระบบเลือกตั้งสายเงินเขาก็ต้องมาเป็นรัฐบาลจ่ายเงินเขาก็ต้องฉ้อเขาต้องโกงเพราะนั้นเราเห็นว่าบ้านเมืองเรามีการสุจริตกระจายไปทั่วทุกระดับนี่เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่แก้ปัญหาของประชาชนและพี่น้องนักการเมืองไม่ว่าท้องถิ่นหรือระดับไหนก็ตามกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกองค์กรเลยครับขอให้ยึดความซื่อสัตย์สุจริตโดยถือหลักอันนี้ครับ ประเทศจะรุ่งเรืองเมื่อบ้านเมืองสุจริต ประเทศจะรุ่งเรืองเมื่อบ้านเมืองสุจริตปีใหม่ 2567 ขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จและขอให้ชนะอุปสรรคทุกอย่างครับสวัสดีครับพี่น้องครับ